สวัสดีครับอยู่กับผมฝันดีเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เหมือนจะเป็น GTA แบบกรอบนะครับ ก็ตัวเกมก็เหมือน GTA เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีแบบพวกแบบอะไรมหาศาล ก็แบบเอาสลิงกรึบเงี้ยอ่ะ แล้วก็นู่นนี่นั่นก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูความปั่นป่วนที่ผมจะสร้างนะฮะ ไปเลย นี่เราต้องทำให้คลิปนี้สนุกสนานหน่อย วิธีการที่จะทำให้คนปั่นป่วนก็ ขับรถถังดีไหมวะ หรือว่าเอาเครื่องบินดี เครื่องบินอยู่นู่น ไม่ถึง ถึง บางคนอาจจะถามว่าเอารถถังจากไหน แต่บางคนก็รู้แล้วว่าเอาจากที่ช็อป ไปเอาจากช็อปนั่นแหละครับ แล้วก็เลื่อนไปที่รถ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลย นี่เลย อันนี้มันก็ราคาก็ต้องซื้อไอ้พวกตรงนี้ด้วยนะครับ พวกเลเวลอะไรพวกนี้ก็ต้องซื้อด้วย แล้วก็ค่อยมาซื้อรถถังอีกทีหนึ่งนี่ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปขับเล่นกันสักหน่อยนะฮะ แต่เฮลิคอปเตอร์นี้มันให้มาอยู่แล้ว เราไม่เป็นไรไม่ต้องจำเป็นกับมันนะครับโอเค ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยด้วยผมนั่งใกล้พัดลมพุชชะฮึบหนึ่งอ้าว โอเค ท่านผู้ชมคิดยังไงกับคลิปของผม ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะผมเป็นมือใหม่ โอ้ย เดี๋ยวมานี่ก่อน มานี่ หารถมานี่ จะได้เดินง่ายๆ ดี ดี นั่นแหละ อุ้ย ปืน เบรก นี่คือที่ลงจอดรถ ถ้าใครเสกรถแล้วหาไม่เจอก็มาหาในโรงนี้แหละ เปิดตุ่ม รถถังสามารถขับชนไปได้เลยโอ้โห รถระเบิดอ่ะ โอ้ รถแท็กซี่แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับเรามาก เฮ้ย ตุ้ม เรียบร้อย ตุ้ม โอ้โห โอ้โห ปั่นป่วนมาก ผมมีล้อรถติดมาบนรถถัง นี่ไฟเขียวก็ โอ้ย ติด1ดาว โอ้โห ทำไมแค่1ดาว ทำไมไม่5ดาว เอ้ย ไม่ ไม่5ดาว นี่รถตำรวจใช่ไหมเอ้ย เกือบแล้วรถตำรวจ คือบอทนะ โอ้ยไฟแดงฝ่าไฟแดงแล้วเสียค่าปรับ ฝ่าไฟแดงอีกหนึ่ง รถแท็กซี่ใช่ไหม โอ้ย นี่ นี่นี่เรียบร้อย เนี่ยมันรถตำรวจต้องมาเกิดข้างหน้าเนี่ย เป็นไรไม่รู้ โอ้ยไฟเขียวไฟเหลือง ไฟแดงเสียค่าปรับอีกแล้ว เอียดเอียดเอียดหน่อย ทับคน ไฟแดงฝ่าไฟแดง ถ้ารถยิ่งขับไปยิ่งขับยาก บางทีจะต้องปล่อยคันเร่งด้วยเวลาเลี้ยวผมก็ปล่อยคันเร่งแล้วก็กดเบรกนิดหน่อย โอ้ยชนรถคนนึง รถติดตุ้มอีกทีหนึ่งหืม ตุ้มเอา ดู แต่บอทพวกนี้ฉลาดเวลาเจอรถถังไม่ขับชนแต่เมื่อก่อนเกมอื่นก็จะขับชนเลย แบบขับชนปึ้งขึ้นเลยแต่อันนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะหลบปึ้งแต่สุดท้ายก็โดนอยู่ดี ถ้าชีวิตจริงอย่าลอกเลียนแบบอุ้ย เกมนี้มีความรุนแรงสูงมาก ไปไหนรถถังอยู่ตรงนี้ไปทางนู้นให้เข้าใจ เอ้าแล้ว teleport หายไปเลย โอ้โหโอ้โหควัน PM 2.5 โอ้โห PM 2.5 เรียบร้อย แค่นั้นแหละ นะแล้วจะไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะกันเลยนะครับโอ้โห นี่รถถังสู้ได้ทุกอย่างยกเว้นบ้านกับต้นในพวกนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นมะละกอเหรอ ปะเราข้ามสะพานแขวนกันเถอะ นี่ สะพานแขวนก็จะมีระเบิด โหยิงไม่โดนเหรอ ปอง ปึ้งอ้าวไม่ระเบิดแฮะ อ้าว โหแพ้กับรถคันนี้ โอ้รถตำรวจโอ้โหกระสุนปัด แม่งเหยียบคันเร่งดี เรียบร้อย โอ้ตำรวจตายเลย น่าเสียดายจัง อุ๊ยตำรวจชนคนเพิ่งเคยเห็น เอาสิมีใครจะเอาอีกไหมแต่ถ้าติด5ดาวเลยนี่มีรถถังมาด้วยกันเลยนะ บอกก่อนนะครับนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้5ดาวแล้วนั่นน่าจะมีรถถังมาแล้วแดงนะ รถถังอยู่ไหน ผมเคยเจอนะ ใช้รถถังฆ่าคน แล้วขึ้น5ดาว แล้วก็มีรถถังประตู ตูม เหยียบเลย ถามว่ารถถังลมน้ำเอาลงน้ำได้ไหม โอ้ย ลิ้นพัน เอาลงน้ำได้ไหมก็ไม่ได้นะฮะ บังอาจมากที่จะมาบุกรถถัง โอ้โหเรือ2ดาว โอ้ นี่เนี่ย เรียบร้อยโหรถถัง แม่ นี่น่าจะได้หูฝ่าไฟแดงอีกแล้ว สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เข้าใหม่ก็ โอเคครับ สำหรับรถถังเราก็หมดความสนุกแล้ว เราไปหาทางอากาศบ้างดีกว่า ขับรถไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ก็รอความปั่นป่วน นะ ถึงเวลาความปั่นป่วน โอ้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  เมื่อกี้กดไม่ไป เกือบตกน้ำ เหยียบร้อยเหยียบ โอ้รถสกปรก โควิดชัดๆ ดูดีมีออร่าไม่แบ่งคนจนบ้างเลย ทหารนี่ก็ มาบังรถถังกำลังทำภารกิจ ทำลายเมือง แบบปุ้มอย่างเงี้ย โหรถคนรู้นี่น่ะด้านหน้าเรา โอ๊ย ดูดิ ถ้าเรื่องจริงนี่ร้านค้าระเบิดไปแล้ว โอ้โหโอ้โอ้ติดรถ ติดรถ Holy shit ไม่ก็ เดี๋ยว ผมพาไปขับรถสปอร์ตก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปนั่งเครื่องบิน นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมขับรถอะไรอีกก็บอกได้ อ้าว เหยียบเละ เกมนี้ความรุนแรงสูงมาก โอ้โหโอ้โหสาดกระสุนมาเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห สาดกระสุนมาเลย PM 2.5 ก็ปึ้งเรียบร้อย บางทีมันก็เลี้ยวไม่ทัน เนื้อเนื้อเนื้อตูมเรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่งเนี่ยมา summon ข้างหน้าแต่ไม่มา summon ตรงเรา โอ้โหดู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 ไปไหนวะเนี่ย โอ้ใครยิง โอ้ มันเจ็บนะ มันเจ็บ ดูดูดูขับรถลงทะเลเองไหมนะ โอ้โหเอาเข้าไป เนี่ยแหละเมืองที่ปั่นป่วนจริงดู โอ้โห เรียบร้อย ยิง โอ้โห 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 สาดกระสุนเข้ามากันเต็มๆ แต่นี่คือเขาชื่อว่ารถถังที่ไม่มีวันพัง ยกเว้นจะเจอกับรถถังเอง เอาล่ะ ตอนนี้ผมอยากรู้มากเลย เครื่องบินสามารถทำลายรถถังได้หรือไม่ นั่นแหละที่ผมอยากรู้ เครื่องบินสามารถทำลายรถถังได้อยู่ไหม แต่ทุกคนคงคิดไว้อยู่แล้วแหละว่ารถถังทำลายเครื่องบินได้ อึสตุ้ม เรียบร้อย แต่ถ้าชีวิตจริงเครื่องบินก็น่าจะทำลายรถถังได้ โอ้เป็นครั้งแรกที่เคยเห็น รถถังควันขึ้นนะครับผม น่าจะเป็นแรงเสียดอัดอย่างมาก นี่รถ ลัมโบกินี่หรือเปล่า นี่เลย นี่เดี๋ยวผมลืมไหมนี่ ผมจะพยายามข้ามโฆษณา เพราะกลัวมันติด ลิขสิทธิ์ รถคันนี้เทพดู นี่เราเอาลัมโบกินี่ดีกว่า ผมไม่รู้นะว่ามันเรียกยังไงกันแน่เพราะผมจำชื่อไม่ได้ ชีด มีรถมาโผล่ตรงนี้ด้วย อีด อีดเบรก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 ฝ่าไฟแดงชนไฟแดงอีกด้วย โอ้ยค่าปรับเท่าไหร่ ฮัลโหลพวกมาเฟียตูมเรียบร้อยทีเดียว ไปต่อ โอ้ my god เดี๋ยวปรับมุมกล้องโอ้รถตำรวจมาอีกแล้ว รถตำรวจมาอีกแล้วเหรอ อ้าวผมเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วครับ นะฮะผมเข้าใจแล้ว ถ้าจะเจอรถไอ้รถที่ผมไอ้นั่นไม่ได้นอกจากเราจะต้องทำลายรถถังคันนี้ก่อน นะครับผม มันต้องเป็นทีละขั้นตอน สมมุติเหตุการณ์ว่า มีรถถังกำลังบุกเมืองอยู่ตรงนี้ตึ๊กตึ๊ก โอเคแล้วผมก็ขึ้นไปเอาเครื่องบินตรงนั้น โอเค โอเค เดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จแล้วผมจะไปดูโดราเอมอนต่อแหละ โอเค โอโอ เดินเอียงอีกแล้วเป็นอาการบั๊กของเกมสินะ นี่เลยเฮลิคอปเตอร์ โอ้ my god เรื่องจริงไม่ได้เปิดอย่างนี้นะฮะเรื่องจริงเขาจะเปิดไอเนี้ยมันจะมีตรงข้างๆตรงนี้อยู่ ซึ่ง มันเป็นกระจกเปิดข้างมันไม่ได้เปิดแบบถอยหลัง คือนึกถึงตอนที่เปิดถอยหลัง แล้วคนที่เนี่ย คนที่แบบ ที่นั่งอยู่ข้างหลังอาจจะเข้ายังไงประเด็น นึกถึงรักจริง ไหนรถถังอยู่ไหนรถถังรถถังเอ้า แค่ปล่อยทิ้งไว้ไม่กี่นาทีเอง อย่าบอกนะวะ ชิงด้วยได้ลัมโบกินีแล้วถ้างั้นเราก็ขับเครื่องบินไปโจมตีเลย นี่เน่นี่เน่ missile ตีตุ่ม ยิงมัน ยิงไม่ตายสักที รถอึดมาก ตืด ยิงจัดไปด้วยปืนกล จัดด้วยปืนกลสักหน่อย เฮ้ย ยิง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 เละเละเละ ถือว่าเกมนี้มันเป็นเกมแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรียบร้อยรถระเบิด โถเสียดายจะลองรถถังสักหน่อย แต่แนะนำเลยให้บินเครื่องบินสูงๆไม่งั้นไปชน แล้วเราจะกลับบ้านกันไม่ได้ เฮ้ย ยิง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  ยิงไม่โดนอะไรแม้แต่กรีดเดียว คือไอ้เครื่องบินลำนี้ชื่อว่า AH-64D นะฮะ หรือว่าอะไรนะ Apache นะ มีสองชื่อ แต่ชื่อจริงมันคือ AH-64D ก็เมื่อก่อนผมเห็นในเกมแบบนี้แหละ แล้วผมก็ชอบมันมากเลย ผมเลยไปซื้อโมเดลมันมา สนุกมาก ผมชอบมากเลยเพราะว่าแบบ บินเร็วมันเนี่ยเห็นไหมเห็นนะ คือถ้าบินด้วยความเร็วอ่ะท่านผู้ชม ถ้าดูยังไงให้มันว่ามันบินเร็วมากๆนะ ให้ทุกคน กดคันเร่งเต็มกำลัง แต่ตอนนี้ผมแนะนำว่าให้บินสูงๆก่อน เพราะว่ามันจะตกอยู่แล้ว นี่บินสูงๆแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ย เหยียบคันเร่งเต็มสุดเลย แล้วก็ถอยหลังเนี่ยเห็นไหมมันจะกระดกขึ้น คือมันน่าจะสูงมาก และอีกอย่างที่ผมไปได้มา เวลาเราจอดบนตึกสูงๆเนี่ย แล้วเราเวลาเราลงอ่ะ มันไม่เป็นไร แต่เวลาขึ้นอ่ะเราจะปลิวแล้วเราก็จะตาย เพราะว่าข้างบนวู้ ของดีนะเนี่ย วู้ โอเค โอเค engineer ไป ตาดัด ช็อต โอเคท่านผู้ชม โอเคนิดหน่อยนิดหน่อย โฆษณานี่ก็เยอะเหมือนกันเกม เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล หรือว่ามันเป็นอาการแรงเหวี่ยง อ้อในที่สุดก็ได้ อ๋อบินบิน เครื่องบินผมก็ไม่อยากสร้างความปั่นป่วนเท่าไหร่เพราะว่า ความรวดเร็วของมันมันบังคับยากมากเลย โอ้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ขึ้นเร็ว โอเค ถ้าท่านผู้ชมเล่นเกมแล้วมันเห็นไหมมันจะมองเห็นเป็นแบบนี้ ให้ทุกคนไปมองที่แมปด้านซ้ายบน นะฮะ แล้วก็ดูตรงนั้นเป็นเกณฑ์ คอยดูจากตรงนั้น ผมจะคิดว่าตรงนั้นอะเปรียบเสมือนกล้องในเรือดำน้ำอะเป็นแบบโซน่าอะไรประมาณเนี้ย โอเค ถ้าผมไม่มีมัน ผมก็ขับเคลื่อนโดยบินที่สูงไม่ได้หรอก เนี่ยเห็นไหม โอ้ยเบรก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  โอเค ผมจะจอดเครื่องบินแบบนุ่มๆ นุ่มๆ แล้วก็รวดเร็ว เฮ้ยไม่เอาดีกว่า มันนุ่มเกินไป เอ้ยไม่ใช่ มันแข็งเกินไป เราทางวิธีจอดเครื่องบินแบบคนเทพที่ถูกต้องคืออย่างนี้ ซ่า อู้ นี่แหละ คนจอดเครื่องบินแบบคนเทพ <laughs> จอดเครื่องบินแบบคนเทพ อ้าว ไปดึงบ้านใครเขาเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเล็งตึ๊บ โอเค โอ้ ออกมา นี่ไง รถสปอร์ตสีขาว สรุปว่าลัมโบกินี่หรืออะไรกันแน่เนี่ย แต่ได้ยินว่าลำคันนี้ เหมือนจะแรง150แรงม้าหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ เฮ้ย อ๋อ ตกใจ เราคิดว่ารถไม่แรงนะ ก็คิดว่าน้ำมันหมด นี่ ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันนะสิ ฉันนะสิ โอ้ฝ่าไฟแดงไหม ไม่ ผมเป่าฝ่าไฟแดง อู้ ผมเป่าฝ่าไฟแดง เบรกเหยียบเบรกโอ้ ไม่เป็นไร ขับรถเก่ง ขนาดบอกว่าไม่ชอบขับรถ แต่ก็ขับรถเป็นนะ ไม่ชอบเฉยๆ แต่ก็ขับรถเก่งเหมือนกันนะ ดูปาดซ้ายปาดขวาชนนู่นชนนี่ ไม่ดีโอ้ โห โอ้ย โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อันนี้ท่า โห ท่าเรืออยู่นู่นนะ โอ้ยไปต้องไกล อุ้ยว่ายน้ำแต่ละที เราต้องพึ่งพวกต้นมะพร้าวพวกนี้แล้วล่ะ โอ้ย โอ้ไม่มีแรงแล้วอะฮ่าฮ่า เร็วเร็วก่อนที่จะตาย ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วไม่งั้นไม่อยากเสีย2,000 บาทแล้วนะ ค่ารักษา ไม่เอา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 เร็วขึ้นเร็ว ไม่เอาขึ้นตรงนี้สิเปล่า จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ my god เลือดเลือด เออ Oh my god Oh my god โอ้ my god ค่อยๆเดินแล้ว โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะรอดมาได้ ค่อยโบกแท็กซี่เอาแล้วกัน ฮัลโหลฮัลโหล หยุดหยุด ไม่ชอบโฆษณา โอ้ย น้อยเอามานี่ เรียบร้อยเละ เฮ้ย นี่เรียบร้อย อย่าเก็บตังค์เถอะ เก็บตังค์แล้วเราต้องเจอโฆษณา ไม่ชอบเลย ตัวเกมก็ใช้ได้ โอ้รถตำรวจไม่จริง ไม่ ดิสกอย โอ้โห เอ๊ะ โห RP เดี๋ยว มานี่ก่อน โอ้โห โอ้โห แล้วฉันจะลุกยังไงอะทีไป เออดีนะ เข้าไปใกล้ๆก็หาจุดดีๆเหมาะๆฮัลโหลไม่มีมุมเลยเหรอ อ๋อ ง่ายหมด นี่ เอารถมาให้ฉันได้ยัง เออ Shut up หยุดขับได้แล้วรถคว่ำแล้วนี่ยิงกระบาลแตก เออ ผมว่านะไปปล้นรถตำรวจเถอะจบ แม่ง ตุ่ม ปั๊ม ปั๊มแค่นี้แหละ ยิงมันตึง ตึง ตึง โอ้ไป น้ำค้างแล้ว นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเลยกันนะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอันนี้อีกก็ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างโอ้ย ตื้อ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  นี่นะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ เฮ้ยไปเซ่